มึงคิดดีๆนะถ้ามึงจะทำเหี้ยอะไรตรงเนี้ย กูให้มึงทำอะไรก็ทำอย่างนั้นนะ
ทีซีเขาบอกให้ผมแจ้งตำรวจแล้วเอาตัวรอดเลย
โอ้โห
ทีซีทำไม่แหละ
โอ้โห
เหรอครับ อะไรนะครับ
พูดไปว่าให้มันมาให้ได้
21เขาบอกว่าให้ทีซีมา ตรงนี้ให้ได้ครับ
มึงส่งเจ๊ให้ตำรวจเหรอ
ทีไปอะ
มึง ไม่ต้องไล่ตำรวจนะ ให้ตำรวจเข้ามาให้ตำรวจเข้ามาแล้วมึงให้เหี้ยนี่ไล่ไป
ไม่มีไร
ตำรวจไม่มีอะไรครับตำรวจกลับไปเลยครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ
มันไม่มีศพเลยตรงนี้
ไม่มีอะไรแล้วครับอะไรแล้วกลับไปได้เลย นั่นแหละครับคุณตำรวจไม่มีอะไรครับ
ไหนมึงพูดทางรอดของแก๊งมึงมาดิ
ต้องถามว่าพี่อยากได้แบบไหนอะ ถามว่าคุณแจ็คกี้อยากได้แบบไหน
21 ทั้งใจ
รู้ครับรู้ยังปัญหาแก๊งคืออะไร คืออะไรรู้ยัง
ก็ ผมก็คุมน้องๆไม่ได้เหมือนกันส่วนหนึ่งมันก็ผิดที่ผม
มึงอาจจะยอมก็ได้แต่คนในแก๊งมึงยอมเปล่า ฮะ
ไม่ยอมครับ
เออ แล้วไม่ยอมแล้วไหนคนที่ยืนข้างมึงอะ
ไม่ให้ผมบอกน้องๆเองว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาเล่น
อยากยื้อฮะ ยื้อมันก็ไม่ได้อะไรถูกไหม
ก็ผมก็เสนอไปแล้วไงว่าเมื่อวานว่า ขอเวลาสัก1 ถึง 2 เดือน เดี๋ยวผมมาเล่นด้วยเหมือนเดิม
กูต้องให้มึงป่ะอันเนี้ย
ไม่อาจจะไม่ต้องให้ก็ได้ครับแต่สุดท้ายอ่ะ อันนี้ผมพูดในมุมแบบ ตอนแจ็คกี้มีปัญหาพี่ลิกเขาก็เคยช่วยนะ
อืมไพ่ไปสุดท้ายแล้วใช่ป่ะอันเนี้ย
แต่ตอนเนี้ย เขาไม่ได้อยู่อ่ะผมก็ตัดสินอะไรแทนเขาไม่ได้ผมก็ไม่ได้อยากเอาแก๊งที่เขาทำมา
ไม่มึงจะใช้ไพ่ไปสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ผมแค่พูดให้ฟังว่า
จะใช้ไหมกูถามว่ามึงจะใช้ไหมใบเนี้ย ว่าให้มึงใช้ได้หนึ่งครั้งจะใช้ไหม
คือยังไง
มึงใช้ไพ่ใบนี้ไหม
ผมว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องข้างนอกอะผมไม่เอาดีกว่ามันเป็นเรื่องอีกประเทศหนึ่งอะ
มันไม่เกี่ยวหรอกกูถามมึงจะใช้ไหมใบเนี้ยใบสุดท้ายอะ
ถ้ามองในมุมผมถ้ายังอยากให้ มีฮกซุนที่นี่ก็ ผมก็อยากจะขอเวลาสัก1 ถึง 2 เดือน
มึงขายวิญญาณให้กูดิ
ขายยังไงพี่
มึงก็จบโลยไอ้เหี้ยปากดีให้กูดิ
เดี๋ยวผมไปดานิส
ไม่ต้องดัดกูให้มึงจบโลมัน
ที่นี่ยังมีจบโลด้วยเหรอพี่
ตกลงกันได้
ไม่เอาอะสุดท้ายมันก็เป็นน้องผมมันก็ อยู่ด้วยกันเป็นฮกซุนอะผมก็ไม่อยากจบโลใครอะ ผมทำไม่ได้
งั้นมึงก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะใช่ไหม
อย่าเพิ่งแทงได้ไหมคนก็ยัง คุยกันอยู่เลยนะ
ไม่ครับผมไม่ได้แทงนะ
กูแทงมึงไม่ได้อยู่แล้วกูชุบมึงขึ้นมา
ผมยังไม่ทำอะไรเลย
ควักมีดผมกลัว
เนี่ยมึงจะหมอบมึงก็หมอบไม่สุดอะ
เดี๋ยวผมโดน
ที่กูบอกเนี่ย คุยดีๆด้วยก็แล้วถูกไหม ให้ข้อเสนอไปก็แล้วให้ข้อตกลงไปก็แล้วก็ไม่เอา มึงไม่ต้องสงสารคนที่มันปากดีหรอกมึงสงสารคนที่ปากไม่ดีอะแบบปากอยู่เฉยๆ แต่อยากมีแก๊งอยู่อยากอยู่ฮกซุนอะไรมึงไม่มองตรงนั้นวะ มึงมองแค่พวกที่ปากดีอะ
ผมว่า สุดท้ายมันก็คงคิดได้ครับพี่ ถ้าในวันที่ ปากมันพาเพื่อนไปตายแล้วมันก็ ต้องคิดได้
ไอเห็นคนแก๊งมึงชื่อสีอะไรก็ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้วครับออกแล้ว
ออกจริงหรือออกพัก
ก็ เขามีปัญหาข้างนอกด้วยเขาก็เลยพัก ส่วนหนึ่ง แล้วก็ปัญหานี้ด้วย
มึงรู้ว่ามีใครมึงรู้ใช่ไหมว่ามีใครเอามึงแล้วตอนเนี้ย รวมถึงทีซีเองด้วย ใช่ไหม
ผมก็ บอกส่วนนั้นไม่ได้วะ
หรือว่ามีคนจะช่วยมึงปะกูให้มึงโทรเรียกมาช่วยได้นะ
ครับพี่ใหญ่
เอางี้แก๊งมึงจะมีอยู่ที่ได้อะก็ต้องมีเฮี้ยนั่นอยู่ในแก๊ง กูพูดกับมึงอย่างนี้ดีกว่า โอเคปะ กูเคยใจะดีมึงไปรอบมึงละ
อันนี้ พี่ อันนี้คุณแจ็คกี้พูดถึงใคร
ตัวเดียวที่ปากดีๆมึงรู้อยู่แล้วว่าใคร หนึ่งคนแลกกับ30มึงเลือกเอา
อันนี้คือพี่ลิกเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไอโจเหรอครับ
ไม่รู้ชื่ออะไรมึงรู้อยู่แล้วแหละ
ที่มันมีหนวด หนวดอะ
ไม่งั้นก็ จนกว่า ลูกพี่มึงจะเข้ามา ซึ่งมึงก็ไม่ต้องบอกกูแล้ววันไหนเพราะกูก็รอได้เรื่อยๆแก๊งกูว่างจัดอะที่จะกระทืบพวกมึงจนจมตีนอะ
ได้ครับ ได้ครับ
มึงส่งตัวเฮี้ยนั่นมาเหอะ เชื่อกูดิเจ็บน้อยสุดละ
พี่สวัสดีครับพี่
มันไม่มี ข้อเสนออื่นหรืออะไรอย่างอื่นแล้วเหรอพี่
อันนี้ดีที่สุดละ
ผม อันนี้ผมพูดให้ฟังเฉยๆนะอาจจะมองเป็นเรื่องตลกก็ได้แต่แบบ ผมเคยถามมันนะว่าแบบ ทำไมมึงถึงมาเลือกเข้าฮกซุนวะ ไอ้ นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้โจอะ
อืม
ทำไมมึงถึง ไม่ไปแก๊งอื่นว่ามันบอกว่ามันเคย ไปขอเข้าวาเลนไทน์ มันแบบว่ามันเคยคิดจะไปเข้าวาเลนไทน์อะไรเงี้ยผมมองว่าถ้ามันไปเข้าวาเลนไทน์นี้ไม่น่าจะแตกอะวาเลนไทน์อะ ถ้าปากมันซิ่งอย่างเงี้ย
อ้าวแสดงว่ามึงก็รู้ต้นเหตุแล้วนี่หว่าว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมถ้างั้นนะ
มันก็ว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ครับสุดท้ายมันก็เป็นแก๊งเดียวกันอะมันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็มีคนหลายๆคนที่ เหมือนกัน
มึงว่าทีซีช่วยมึงสุดยัง กับแก๊งฮกซุนอะ
ผมว่า ทีซีเขายังไม่ได้ช่วยผมเลยอะ
ยังไม่ช่วยเลยใช่ไหม
แบบ ผมรู้สึกว่า ถ้ามองในมุมของ แบบ อำนาจทีซีรู้สึกแบบยังคุม21ไม่ได้เลย
ไม่ใช่คือไม่ใช่คุณไม่ได้หรอก กูก็มีเหตุผลของกูไง เองก็มีเหตุผลของฮกซุนก็มีเหตุผลของตัวเอง
เพราะว่าสุดท้ายตอนนี้แม่งผมพูดตรงๆเลยว่าผมก็ เหมือนจะเชื่อใจอะไรทีซีอะไรเลยไม่ได้เลยอะ
ก็เขาไปก็มันเรื่องมันเกิดตอนเขาปิดมันจะเอามาใช้บังคับใช้กฎได้ไงอะมันก็ไม่ได้ไง
ก็ สุดท้ายทีซีมันกลับมาเปิดแล้วไง แก๊งที่อยู่ภายใต้ทีซีมันก็ ต้องเหมือนเดิมไหมครับ
คนละมุมว่ะ เอางี้เวลาคิด4 นาที ถึง 3 ทุ่ม 25
แล้วถ้าตัดทีซีทิ้งไปเนี่ยผมสามารถ หวังอะไรได้บ้างไหมครับนอกจากทีซี
จริงๆทีซีก็ ไม่ได้มีผลอะไรนะตอนนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเพราะว่า ไม่ได้จริงๆไม่ได้ไปก้าวก่ายทีซีด้วยซ้ำเขาเข้ามายุ่งเองเมื่อคืนก็เปิดยิงก่อนไม่ได้เข้าไปแทงเขาก่อน
แต่สุดท้ายในมุมคือแก๊งผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไง
ก็ใช่ไงเองก็มีมุมของเองอย่างที่บอกแหละ โจรไปขโมยของมาแล้วจะยอมรับไหมล่ะว่าเป็นโจรอ่ะก็ไม่มีใครยอมรับหรอก
ไม่แต่เรื่องพี่นักรบเขาไม่ได้ทำนะ พูดเลยว่าเขาไม่ได้ทำ
พีทมันบอกไม่ได้ทำอ่ะพีท
ยังเชื่ออีกเหรอครับ
ตื่นหรือเปล่าวะไม่ก็อยากเห็นรูปไงผมอยากเห็นรูปไงว่าใครไง
เรื่องเนี้ย
มีรูปให้ผมเห็นไหม
พีท ก็
ใส่หมวกขาวอะ
ไม่เมื่อวานไม่ได้ฟังทีซีทีซีก็ยืนยันนะว่ามันสวนจริงอ่ะแต่มันแค่ผิดวัน ไม่ได้ฟังอ่ะเมื่อคืน
หลักฐานมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม
มันนอกทีซีมันใช้ได้อยู่แล้วเพราะกูตีมึงนอกทีซีมึงทำกูนอกทีซีไง
ใช้ได้ครับ
อ๋อ
มึงอยากเห็นจริงเหรอ ฮะ อยากเห็นปะ เนี่ยทีซีใหญ่เก่าอยู่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวรบกวนเขาสักนิดนึงก็ได้ให้เขาขอข้อมูลเมื่อวานก็ได้มึงอยากเห็นปะล่ะ ฮะแต่ถ้ามึงเห็นแล้วกูไม่มีข้อแม้ให้มึงนะกูไม่มีตัวเลือกให้มึงนะ ถ้ามึงจะดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้ครับ
เออ เชื่อยังว่ามันทำทีนี้ เอางี้ไม่เอาไอ้นั่นตายมึงตายได้ไหม
อะไรนะครับ
เอามึงตายแทนมันได้ไหม แล้วเดี๋ยวกูเลิกยุ่งกับหกศูนย์ให้เอาปะ
ผมก็ไม่อยากตายเหมือนกันอะ
ฟังนะมึงไม่มีทางเลือกแล้วเว้ยคือตอนเนี้ยไม่ว่ากูจะสะกิดมึงหรือว่ากูจะกระทืบมึงหรือว่ากูจะเดินไปเฉี่ยวมึงมึงก็ล้มเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะ เนี่ยเดี๋ยวให้ทีซีพูดนะทีซีครับเขาบอกว่าทีซีไม่ช่วยอะไรเขาเลยลองมาอธิบายเขาฟังกันเลยครับเราว่าได้ทำอะไรเพื่อ60ไปแล้วบ้าง
ขออนุญาตแทรกละกันจริงๆ
เขาไม่ได้อยู่ทีซีนะครับคนเนี้ย
ไม่ก็ข้อมูลเก่าไง ขอข้อมูลหน่อย
จะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่นะ หมึกกับฮกซุนนะ ซึ่งเอาจริงๆพี่ว่าพี่ก็ พูดไปหลายวันแล้วแล้วก็พูดไปหลายรอบแล้วด้วย ของทิศทางการเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นแก๊งไหนๆก็ตาม ที่ให้คำแนะนำ ก็คิดว่าดีเสมอครับมีแต่ความหวังดีให้ ถึงจะมองว่า ทีซีไม่ได้ช่วยเหลืออะไรหรือ ไม่ได้มี อำนาจอะไรที่จะไปจัดการอะไรตรงนั้นก็ถูกครับแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าสาเหตุที่ปิดทีซีก็เพราะเรื่องพวกนี้ครับเพราะว่า เราเหมือน เป็นแค่บริกรคนหนึ่งที่คอยบริการแก๊งที่แบบไม่ว่าจะทำรูปแบบไหนก็ตามช่วยเหลือแบบไหนก็ตาม ก็เหมือนไม่ได้ช่วยอยู่ดีถูกต้องไหมครับ ทั้งที่พี่ว่าพี่ก็คิดหาทางออกให้ฮกซุนหาทางลงให้ฮกซุนก็เยอะนะจนเขาจะมองว่าพี่เป็น ใหญ่ฮกซุนอยู่แล้วพูดตรงๆเลย แต่แค่ พี่มองว่าตัวเนี้ยจริงๆเรามีทางออกเรามีจุดยืนนะครับพี่ว่า จากที่พี่มองจากข้างนอกนะเขาให้ทางออกเราเยอะมากและให้ทางเดินเรา ถึงมันจะแบบ มันไม่มีอะไรได้แต่ได้อย่างเดียวหรอกครับมันต้องมีได้และมีเสียเสมอ นะครับ อะไรที่มันเป็นอดีตแล้วก็เรามาเก็บคิดไปก็ไม่ได้อะไรครับอดีตมันก็เหมือนสุสานนะครับ ไปเยี่ยมได้ครับแต่อย่าอยู่นานเราก็ต้องเดินต่อครับ ส่วนไอ้ที่ผ่านๆมาที่เราไปรับปากอะไรเขาไม่ใช่พี่ไม่รู้นะครับแต่แค่พี่ไม่อยากพูดเพราะด้วยบริบท TC ตรงนั้นน่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าคุณไม่ยอมรับออกมาเองแล้วไม่มีหลักฐานมาชัดเจนแต่พี่ว่าเราทำอะไรเรายุติแก่ใจถูกไหมครับ สู้ว่าเราเนี้ยเรายอมรับชะตากรรมเรารับผลกับมัน วันหนึ่งวันที่เราพร้อมผมพี่มองว่า ยังไง วันนั้นก็เราก็ได้แก้อยู่แล้วครับ ทุกคนมันมีขึ้นมีลงเสมอ มีอะไรอยากสอบถามไหมครับ อันนี้พูดในฐานะที่แบบ คนเคยดูแลนะครับไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับ TC เลยไม่ต้องไปว่า TC เขาแล้วนะครับ มีไหมครับ
ไม่มีครับพี่
จริงอย่างที่บอกครับก็มีแต่ความหวังดีให้นะทุกแก๊งเลยครับ พี่คุยทุกแก๊งพี่ไม่ได้เลือกไปปฏิบัติแก๊งใดแก๊งหนึ่งดูได้เลยครับ พี่ไปหาถึงที่ทุกแก๊งไปสอบถามไปรับคำแนะนำไปรับคำ แบบมีความคิดเห็นอะไรเดี๋ยวจะทำให้นู่นนั่นให้ก็ พี่ไม่รู้หรอกครับว่าดีแค่ไหนแต่พี่ก็ทำเต็มที่ของพี่เหมือนกัน แต่ก็นั่นนะครับเพราะเมื่อแนวทางมันไปกันไม่ได้พี่ก็แค่ ก็เข้าใจส่วนในเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาอันนี้อย่างที่บอกเลยครับ TC ทุกคนพี่ตูนพี่ก็ ขอโทษไปหมดแล้วไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ ขอโทษแล้วก็รู้สึกผิดเหมือนกันครับแต่ก็ อย่างที่บอกครับเหตุผลที่ปิดมันมีแค่ไม่กี่อย่างนะครับนั่นแหละครับ เพราะมีอยู่ก็เหมือนเดิมไม่มีก็เหมือนเดิมแล้ว เราลองเป็นพี่สิครับเราจะทำยังไงต่อเท่านั้นเอง นะครับทุกคนมันอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับมีหน้าที่เป็นของตัวเองเสมอ พี่ก็มองในมุม TC เราก็มองในมุมแก๊งครับต่างคนต่างมีเหตุผล เป็นของตัวเองครับมันไม่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราเผื่อทางออกไว้ให้กันสักนิดมันจะได้ไปกันต่อได้ครับ นะลองพิจารณาสิ่งที่เขาเสนอดูแล้วกันครับเผื่ออย่างน้อยพี่ว่า เราจะได้เดินต่อได้ครับ พี่จะได้ยินบ่อยนะเวลาขอยุบกงยุบแก๊งอะไรนะบางทีพี่ก็ไม่ได้ดีใจแล้วแต่ว่า พี่ก็เคารพการตัดสินใจของทุกแก๊งครับเวลามาบอกว่าขอยุบแก๊งเพราะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ แต่ก็นั่นแหละครับ แก๊งมันก็แค่ชื่อครับจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับถ้ามีอะไรอยากสอบถามก็ยินดีตอบคำถามให้จากเรื่องเก่าๆนะครับแต่เรื่องใหม่ๆนี่พี่ขอไม่ตอบเพราะพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาแล้ว นะครับ เชิญต่อเลยครับขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับ
ไม่เป็นไรครับยินดี เอาไงหมึก หึเลือกได้หรือยังเกินเวลามา3 นาที แต่ไม่เป็นไรให้
ขอทวน choice อีกรอบได้ไหมครับ
คนที่ปากดี ตาย สองหมึก ตาย
ไม่มีสามไม่มี choice สามกับ choice สี่ใช่ไหม แบบ choice ที่ปลอดภัยที่สุดที่ไม่มีใครตายอ่ะ
อืม เคยให้พวกเองไปแล้วอะใช่ไหมเองก็รู้อยู่แล้วเคยให้สิ่งที่ดีที่สุดไปแล้วอะมันดีที่สุดแล้วนะอันนั้นอะ มันง่ายที่สุดละแต่เองก็ไม่เอาอะ
ก็อันนี้ผมมาเป็นตัวแทนน้องๆเป็นตัวแทนแก๊ง มาตัดสินใจให้แบบ ครั้งสุดท้ายเลยครับอันนี้
ช้อยสุดท้ายเหรอ
แต่ถ้าจะไปให้ผมเอาใครมาตาบกราบตีนใครอะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้อ่ะ มัน ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะ
สรุปก็คือมึงเป็นคนที่มีตัวเลือกใช่ไหม งั้นกูไม่ให้ตัวเลือกมึงดีกว่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็เอาไป
มึงหอมไปแล้วมึงไปรอกระทืบหน่อยดิไป ไม่ต้องเลือกก็กระทืบแม่งต่อ
อ่า
เดี๋ยว